ค่ะพี่หน่องพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะเป็นมายังไงคะถึงเลือกมาทำได้
อ๋อค่ะก็ วันนี้ก็เราก็เปิดตัวนะคะซีรีส์พี่จะตีนะเนยนะคะก็เป็น ซีรีส์วายนะคะเรื่องแรกของบรอดแคสต์แล้วก็เป็นเรื่องแรกของน้องทั้งสองคนด้วยนะคะน้องต้าน้องบอมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เรา
ใช่
plan กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็ได้คิวหรือว่า คิวที่จะออกอากาศนะคะในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะคะแล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะนอกจากชมทางช่อง 3 แล้วก็ได้ชมทาง AIS Play ด้วยค่ะค่ะ
แล้วกับน้องสองคนนี้ค่ะรู้สึกว่าเป็นยังไงคะกับการที่มาเล่นซีรีส์วายเรื่องแรก
โอ้โหต้องบอกว่าประทับใจมากค่ะคือน้องอ่ะถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกนะคะแต่ว่า ด้วย character ในเรื่องเนี่ยพี่จะตีนะเนยนะคะน้องต้าน้องบอมก็จะเป็นทิกับเป็นเนยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนยนี่ก็แบบว่าตรง character เมื่อกี้สัมภาษณ์กันไปก็สนุกมาก
เออ
น้องบอมนี่ก็คือตรง character แล้วคู่นี้คือแบบเคมีดีมากๆเลยค่ะอยากให้ได้ลองชมแล้วก็มันเป็นซีรีส์ที่มีเรื่องราวมีเนื้อหาแล้วก็มีเรื่องของครอบครัวแต่ว่าความกุ๊กกิ๊กน่ารักและความฟินของคู่นี้ต้องบอกว่าแบบเดี๋ยวถ้าได้ชมจากตัวอย่างและมิวสิกวิดีโอนะต้องบอกว่าทุกคนต้องดูไปยิ้มไปเลยค่ะ
พี่หน่องมันมีความแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นๆยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ คิดว่าในนาทีนี้แตกต่างเนาะ
แตกต่างครับแตกต่าง
แตกต่างนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คือมันนอกจากว่าแฟนซีรีส์วายเนี่ยจะได้ชื่นชอบกันแล้วเนี่ยคิดว่าเป็น มีความเป็น mass ด้วยคิดว่าดูได้ทุกกลุ่มเลยนะคะแล้วก็ความน่ารักความฟินความอะไรเนี่ยพี่หน่องมองว่า เขามีความเป็นธรรมชาติกันทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเคมีที่ลงตัวมากเลยก็เลยคิดว่ามันเป็นซีรีส์ที่ออกเป็นแนวสดใส น่ารักแล้วก็วัยรุ่นนะคะแล้วด้วยความเป็นย้อนยุคนิดๆนะคะ เพลงแล้วเราก็มีเพลงเพราะๆในเรื่องด้วยนะคะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่กลมกล่อมแล้วก็ดูไปยิ้มไปตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
ถามต้ากับบอมเนาะมาร่วมงานซีรีส์เรื่องแรกซีรีส์วายเรื่องแรกของเราด้วยมาร่วมงานใหญ่ขนาดนี้เป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นกดดันอะไรยังไงไหมเอ่ย
อ่าตอนแรกก็รู้สึกกดดันครับเพราะว่าแบบไม่เคยเล่นซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมเลยก็มีความกดดันครับแต่ก็ได้พี่แชมป์แล้วก็พี่หน่องแบบช่วยละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยให้ครับก็ตื่นเต้นครับ
ครับผมสำหรับผมก็จริงๆก็เหมือนต้าเลยเนาะเพราะเหมือนเราไม่ได้อยู่สายซีรีส์มาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วผลงานเรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยก็เลย เหมือนทุกอย่างในกองเนี่ยมันใหม่มากสำหรับผมเลยก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรแล้วก็เวลาเข้ากองกันเนี่ยเราก็เหมือนต้องมีการฝึกซ้อมกันก่อน ที่จะเล่นจริงด้วยแต่ว่า พอไปเรื่อยๆมันก็เหมือนพอเราสนิทกันเนาะมันก็
อืมใช่มันก็เล่นได้ flow
ทุกอย่างมันก็ flow ใช่ครับ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่พี่หน่องลงมาแบบดูตัวเองด้วยตัวเองเลยขนาดนี้อะไรเงี้ยมีเกรงไหมตอนแรกที่เจออะไรเงี้ยแบบ
อุ้ยแต่ผมไม่เก่งอะเพราะว่าพี่หน่องแบบเป็นกันเองมากเป็นกันเองมากแบบ น่ารักมากใช่ผมไม่เคยเก่งครับ
อ่ะความใหม่เราที่ใหม่สุดๆเลยอ่ะเจอพี่หน่องเป็นไงบ้างคะ
โหพี่หน่องคือแบบคือเขาเป็นแบบนี้เลยคือแบบใจดีแล้วก็แบบเสียงเพราะๆอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าแบบคือถ้าคนที่เป็นนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยแล้วมาเจอพี่หน่องอ่ะผมว่าเขาก็จะรู้สึกว่าแบบอุ้ยเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สามารถคุยกันได้ครับ
อืม <laughs> อืม ใช่
พี่หน่องพูดถึงความพิเศษของเพลงที่แบบพิเศษมากๆเลยเป็นไงบ้างคะพี่หน่อง
เพลงใช่ไหมคะโอ้ค่ะก็จริงๆแล้วสืบเนื่องมาจากสายลับลิปกลอสนะคะพี่แมวจิรศักดิ์ร้องเพลงสายร็อกไว้แล้วคราวนี้พี่แชมป์ก็อยากได้เพลงแนวร็อกซึ่งจะเข้ากับเรื่องเราก็คุยกับพี่แมวพี่แมวก็น่ารักมากเลยค่ะ ได้มาร้องเพลงแล้วเราก็ต้องบอกว่าเพลงมันสนุกมากนะคะแล้วก็น่าติดตามอยากให้ชมมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะ
พี่หน่องฝากความปังของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ต้องฝากไว้ในอ้อมใจ <laughs> จริงๆแล้วอยากจะฝากนะคะพี่จะตีนะเนยนะคะซีรีส์วายซึ่งต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ชมนะคะดูได้ทั้งครอบครัวดูไปเนี่ยนอกจากความสนุกสนาน ความเคมีที่น่ารักทั้งสองคนแล้วก็ความเป็นครอบครัวอาจจะมีน้ำตาซึมแล้วก็ให้อะไรที่ดีๆกับสังคมด้วยนะคะแล้วก็คือสนุกมากด้วย <laughs> อยากให้ติดตามชมค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมครับ